ในข้อที่หนึ่งครับบอกว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้ครูก็วาดรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าขึ้นมานะแล้วก็ใส่จุดยอด เอ บี ซี ลงไปนะครับนะเขาบอกว่าความยาวด้านที่ยาวเท่าๆกันเนี้ยยาวด้านละสิบสอง เออ เออ สิบสองหน่วย นี่สิบสอง นี่สิบสอง ตรงนี้ก็สิบสอง เขาให้หาความสูง แล้วก็พื้นที่ ให้หาความสูง อ่ะเส้นนี้แล้วกันนะครับลากจาก C มา ลงมาตั้งฉากนะครับ มาตั้งฉากที่จุด D เส้นสูงเท่ากับ ซี ดี สูงใช้สูตรรูทสามส่วนสองคูณความยาวด้าน ถ้าความยาวด้านเป็น A ก็รูทสามส่วนสอง A ตอนนี้ความยาวด้านเป็นสิบสอง สองไปตัดสิบสองได้หก งั้นก็เลยได้หกรูทสาม ต่อไปเอาไปหาพื้นที่บ้างนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า เอ บี ซี ตรงนี้ครูใช้คำว่า ตัว A แล้วกันนะครับตามสูตรเวลาเราท่องเราก็จะท่องว่าเป็น A นะความยาวด้านเป็น A โดยตัว A เท่ากับสิบ สองอ่าตัว A เท่ากับสิบสอง รูทสามส่วนสอง A โดย A เท่ากับสิบสอง พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เท่ากับ รูทสามส่วนสี่ คูณด้วย A กำลังสอง โดย A เท่ากับสิบสอง A คือความยาวด้าน ก็แทนที่ลงไปครับ รูทสามส่วนสี่ คูณด้วย A กำลังสองก็สิบสองกำลังสองก็สิบสองสองตัวนะครับคูณกันนะครับ ตัดทอน สี่ไปตัดสิบสองได้สาม สามคูณสิบสอง ได้สามสิบหก สามสิบหกไปคูณกับรูทสามก็เป็นสามสิบหกรูทสาม พื้นที่ต้องมีคำว่าตารางนำหน้า สามสิบหกรูทสามตารางหน่วย